สวัสดีครับเพื่อนนักเสี่ยงโชคทุกท่าน ผมจัดทำคลิปเลขดับนี้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาล ซึ่งเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ขอให้ผู้ชมทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โดยเลขดับจะได้มาจากการคำนวณของผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผ่านมา เมื่อรับชมแล้วขอให้ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และขอให้รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชมแล้วมีข้อคิดเห็นหรือมีคำถาม สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนอื่นเรามาดูรูปแบบของตารางกันก่อนนะครับ แต่ละแถวจะเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล ของแต่ละงวดนะครับ โดย 6 แถวแรกเป็นรางวัลที่ 1 ต่อไปแถวที่7ถึง38จะเป็นเลขท้าย 3 ตัว โดยเราจะนำเลขท้าย 3 ตัวมาเรียงกันจากค่าน้อยไปหามาก สังเกตว่า 318 จะน้อยกว่า 589 589 จะน้อยกว่า 723 723 จะน้อยกว่า 870 จะเรียงกันจากค่ามากค่าน้อยไปหามากนะครับ ต่อไปแถวที่ 19 และแถว 20 เป็นเลขท้าย 2 ตัว ต่อไปแถวนี้จะเป็นแถวเป็นเลขดับที่เกิดซึ่งเป็นผลรวมจากตัวเลขแต่ละแถวตามสูตรที่หามาได้นะครับ เมื่อได้ค่าผลรวมแล้วจะนำเลขท้ายของผลรวมมาเป็นเลขดับของงวดต่อไปนะครับ ส่วนแถวนี้จะเป็นงวดที่เราจะเช็คว่าเลขที่เราให้นั้นดับจริงหรือเปล่าโดย เช่นถ้าเราจะเช็คว่าวันที่ 16 เดือน 3 เลขท้าย2ตัวคือ 59 เลขข้างบนวันที่ 1 ออก 59 จะดับจริงไหมแล้วก็นำเลขตรงนี้มาใส่ช่องนี้นะครับ แล้วตรวจเช็คดูว่าเลข 6 เนี่ยจะใช่เลขดับตามหลักที่เราจะแสดงให้ท่านเห็นนะครับ ส่วนถ้าเป็นข้างดับล่างเราก็จะนำช่อง 19 20 มาใส่ตรงนี้แทน
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปเลขดับ 3 ตัวบนสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 เมษายน 2564 ซึ่งมีด้วยกัน 3 สูตรก็จะได้เลขดับ 3 เลข ซึ่งแต่ละสูตรดับมาแล้วประมาณ 23 งวดติดต่อกัน มาเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากสูตรที่ 1 จะใช้แถวที่ 6 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 11 บวกด้วยแถวที่ 15 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 20 เอามาเช็คผลย้อนหลังก่อนเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 เดือน 3 ปี 63 ก็จะใช้ผลงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 เดือน 2 ปี 63 3บวก0เป็น 3 3บวก1เป็น 4 4บวก8เป็น 12 12บวก4เป็น 16 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 9 3 8 6 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 ผมข้ามไปงวดที่ 11 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 เดือน 9 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 เดือน 9 ปี 63 7บวก3เป็น 10 10บวก3เป็น 13 13บวก5เป็น 18 18บวก8เป็น 26 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 0 8 3 6 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 11 ถ้าเพื่อนๆว่างก็ลองเช็ค ดูได้นะครับ ไม่มีเลขดับตลอดนะครับ ไม่มีใน 3 ตัวบนเลยนะครับ ผมข้ามไปงวดที่ 23 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลงวดวันที่ 1 มีนา8บวก0เป็น 8 8บวก9เป็น 17 11บวก6เป็น 23 23บวก3เป็น 26 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 4 2 2 6 ไม่มีใน 2 ตัวบนไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 23 ลองดูนะครับว่าสูตรที่ 1 จะให้เลขดับสำหรับ 3 ตัวบนงวดวันที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ แล้วก็ใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 มีนาคม2บวก0เป็น 2 2บวก5เป็น 7 7บวก6เป็น 13 13บวก9เป็น 22 ก็จะได้เลขดับ 2 ดังนั้นสูตรที่ 1 จะได้เลขดับ 3 ตัวบนงวดที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลข 2 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 2 จะใช้แถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 7 บวกด้วยแถวที่ 8 บวกด้วยแถวที่ 12 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 15 มาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 มีนาคม ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 0บวก0เป็น 0 0บวก3เป็น 3 3บวก5เป็น 8 8บวก8เป็น 16 ก็จะได้เลขดับ 6 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 9 3 8 6 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 ผมข้ามไปงวดที่ 11 เลยนะครับ ถึงงวดที่ 16 เดือน 9 ปี 63 ก็จะใช้ผลของวันที่ 1 เดือน 9 ปี 63 3บวก3เป็น 6 6บวก4เป็น 10 10บวก6เป็น 16 16บวก5เป็น 21 ก็จะได้เลขดับ 1 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 0 8 3 1 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 11 ผมข้ามไปงวดที่ 23 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 เดือน 3 ปี 64 ที่ผ่านมานะครับ ก็จะใช้ผลงวดที่ 1 มีนาคม 0บวก0เป็น 0 0บวก5เป็น 5 5บวก0เป็น 5 5บวก6เป็น 11 ก็จะได้เลขดับ 1 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 4 2 2 1 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 23 มาดูนะครับว่าสูตรที่ 2 จะให้เลขดับ 3 ตัวบนงวดที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคืองวดที่ 16 มีนาคม0บวก0เป็น 0 0บวก3เป็น 3 3บวก6เป็น 9 9บวก6เป็น 15 ก็จะได้เลขดับ 5 ดังนั้นสูตรที่ 2 จะให้เลขดับ 3 ตัวบนงวดที่ 1 เมษายนได้แก่เลข 5 นะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่ 3 ก็จะใช้แถวที่ 4 บวกด้วยแถวที่ 17 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 17 บวกด้วยแถวที่ 19 แล้วก็บวกด้วยแถวที่ 19 เรามาเช็คผลย้อนหลังกันเลยนะครับ เริ่มจากงวดที่ 1 มีนาคมปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 16 กุมภาพันธ์ปี 63 4บวก5เป็น 9 9บวก5เป็น 14 14บวก9เป็น 23 23บวก9เป็น 32 ก็จะได้เลขดับ 2 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 9 3 8 2 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 1 ผมข้ามไปงวดที่ 11 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 เดือน 9 ปี 63 ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 เดือน 9 ปี 63 9บวก5เป็น 14 14บวก5เป็น 19 19บวก9เป็น 23โอ้ยโทษครับเอาใหม่นะครับ9บวก5เป็น 14 14บวก5เป็น 19 19บวก9เป็น 28 28บวก9เป็น 37 ก็จะได้เลขดับ 7 ผลการออกเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 0 8 3 7 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 11 ผมข้ามไปงวดที่ 23 เลยนะครับ คืองวดที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ก็จะใช้ผลของงวดที่ 1 มีนาคม5บวก3เป็น 8 8บวก3เป็น 11 11บวก7เป็น 18 18บวก7เป็น 25 ก็จะได้เลขดับ 5 ผลการเลขท้าย 3 ตัวบนคือ 4 2 2 5 ไม่มีใน 3 ตัวบนนะครับ ดับเป็นงวดที่ 23 มาดูนะครับว่าสูตรที่ 3 จะให้เลขดับ 3 ตัวบนงวดที่ 1 เมษายนที่จะถึงนี้ได้แก่เลขอะไรนะครับ เราก็จะใช้ผลของงวดก่อนหน้านั้นคือวันที่ 16 มีนาคม4บวก0เป็น 4 4บวก0เป็น 4 4บวก1เป็น 5 5บวก1เป็น 6 ก็จะได้เลขดับ 6 ดังนั้นสูตรที่ 3 จะให้เลขดับ 3 ตัวบนงวดที่ 1 เมษายนได้แก่เลข 6 นะครับ จบไปแล้วครับ เลขดับ 3 สูตรก็จะได้เลขดับ 3 เลข ผมมาสรุปเลยนะครับ สรุปเลขดับ 3 ตัวบนวันที่ 1 เมษายน ได้แก่เลข 2 เลข 5 แล้วก็เลข 6 นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปต่อๆไป เพราะถ้ามีคลิปใหม่ก็จะมีการแจ้งเตือนไปยังเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ